สวัสดีค่ะ วันนี้ฉันจะมาแนะนำการลงชื่อเข้าใช้แอป Pure Tuber Block ads on Video นะคะ เราก็กดไปที่ฉันนะคะ แล้วก็กดไปที่ลงชื่อเข้าใช้ แล้วก็ใส่ที่อยู่อีเมล แล้วก็กดถัดไป แล้วเราก็ต้องใส่รหัสด้วยนะคะ เมื่อเราใส่รหัสเสร็จแล้วเราก็กดถัดไปเลยนะคะ เราก็ลงชื่อเข้าใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วแอปนี้มันสามารถแบบดูวิดีโอแบบไม่มีโฆษณาได้นะคะ เราจะเปิดวิดีโอแล้วกดออกจากแอปนี้แล้วไปดูอะไรก็ได้นะคะ ทำอะไรก็ได้แบบสบายๆ อย่างชิลๆอะค่ะ จะฟังเพลงก็ได้นะคะ ฟังเพลงไปแล้วก็กดออกจากแอปนี้ก็ได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ